ฉันไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรใจเริ่มหวั่นหวั่น ใกล้ถึงวันที่เราต้องจากกันไป เพื่อนรักเอ๋ยยังคงจำได้หรือไม่ จะมีที่แห่งใด มากด้วยรักและผูกพัน เคยเล่าเรียนมีคืนวันดีๆที่ผ่านมา ครูผู้เมตตาสอนศิษย์ด้วยใจสุขสันต์ ขาวน้ำเงินรวมใจเราไว้ให้ผูกกัน ภาพเหล่านั้นยังอยู่ในใจทุกเวลา ที่ทำให้ทุกวันธรรมดามีความหมายไม่มีใครรู้ชีวิตในวันข้างหน้า ขอแค่จดจำรักที่จริงใจ ที่เคยได้พบมา ทุกวันเวลาเราคบกันมาจริงใจ ขอบคุณ ในทุกห่วงแห่งความรักขอตอบแทนทุกความหวังดีทุกความห่วงใย ฝากเพลงนี้มาเพื่อแทนทุกความหมายแม้ในวันที่ต้องไกล อยากบอกความในใจ ฉันรักดาราสมุทรเหลือเกิน ที่ทำให้ทุกวันธรรมดามีความหมายไม่มีใครรู้ชีวิตใน วันข้างหน้า ขอแค่จดจำรักที่จริงใจ ที่เคยได้พบมา
ความทรงจำดีๆก็ได้เจอเพื่อนดีๆค่ะได้มีประสบการณ์มากมายในโรงเรียนได้เก็บความทรงจำหลายๆอย่าง ทั้งครูทั้งเพื่อนทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่ได้เจอแต่คนดีๆ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็เพื่อนค่ะส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็คุณครูใจดีคุณครู แล้วก็เพื่อนนิสัยดีช่วยเหลือกันตลอดเลยค่ะก็เป็นความประทับใจที่ได้เรียนที่นี่ค่ะ
ส่วนสำหรับผมก็คือการเจอพวกไม้นะครับ
ก็คือการมาโรงเรียนก็เหมือนมาเจอเพื่อนทำความรู้จักเพื่อนใหม่ๆค่ะ แล้วก็ได้มีเพื่อนดี ค่ะ เป็นความทรงจำในโรงเรียนค่ะ
ที่ประทับใจมากที่สุดก็คงจะเป็นการที่หนูอยู่มานานมากได้เห็นการพัฒนาแบบ โรงเรียนหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ด้าน
ของผมก็ประทับใจคุณครูครับ คุณครูทุกคนมีความน่ารัก แล้วก็มีความเป็นกันเองครับ แล้วก็ทุกคนก็ถ้าเกิดพูดถึงชื่อผมแล้วคุณครูก็น่าจะจดจำกันได้ดีนะครับครับ
สำหรับผมนะครับก็จะภูมิใจเกี่ยวกับเพื่อนๆนะครับผมที่คอยช่วยเหลือผลักดันกันนะครับ ให้มาจนจบม.6 นี้ได้ครับผม
ความทรงจำที่แล้วก็การที่ได้ทำงานช่วยคุณครูแล้วก็ ในการเป็นทั้งสภานักเรียนสภาคริสต์นะครับผมสภาภิบาลของคาทอลิก เป็นทั้งคนนำเกม ทั้งดูแล YCS ก็รู้สึกมีความสุขครับที่ได้ทำให้กับน้องๆให้กับเพื่อนๆทำให้ทุกคนได้ มีความสุขนะครับก็ถือว่ามีความสุขมากแล้วก็เป็นสิ่งดีๆที่จะไม่ลืมจากที่นี่เลยขอบคุณที่นี่มากจริงๆครับ
ภาพเหล่านั้นยังอยู่ในใจ ทุกเวลา ที่ที่ทำให้ทุกวันธรรมดา